สวัสดีครับวันนี้ลูกค้าส่ง บีบีกันมาซ่อมนะเป็น191นะครับเนาะก็ว่ารั่วซึมแต่เช็คแล้วไม่รั่วซึมเดี๋ยวเราเช็คให้อีกทีนะฮะแล้วก็ไอ้ข้างนี้อาจจะเสื่อมนิดหน่อยนะฮะ เป็นอาจจะหมดอายุหรือประมาณนี้เราก็ให้ไปนะครับนี่สามารถใช้นะฮะสายไฟนะฮะแบตเตอรี่ทั่วไป หั่นเป็นแว่นๆนะฮะแว่นสามารถเอาอัดเข้าไปนะฮะเอาวางนะแถมเราให้ไปเยอะนะครับฟรีเลยครับผมใส่เข้าไปก็อัดเข้าไปเนาะแล้วก็อยู่นะครับจริงๆไม่ต้องไปสั่งเป็นยางโอลิงอะไรที่ให้สิ้นเปลืองนะครับถ้าข้างในไม่รั่วซึมเลยผมเช็คให้ดู แล้วก็ซิลิโคนเนาะลูกค้าฮะ นะฮะโอเคประมาณนี้ ครับเราก็เดี๋ยวก็จะส่งให้ไปเลยนะครับผมก็ ที่ส่งมาไม่เสียไม่รั่วนี่คือไม่มันก็เป็นเนาะคือตอนนี้ยังไม่อัดเข้าไปนะ ครับก็ไปใส่แล้วกันเนาะประมาณนี้ ผมใส่ให้ดูนะฮะ นะครับขอเวลาแป๊บนึงปุ๊บ นี่ก็แถมให้ฟรีไปเลยครับแล้วก็วางไปเลยฮะเนาะ วางไปแล้วอัดเข้าไปนะฮะ ครับมันไม่ยากครับมันสามารถเอานี้ทดแทนกันได้ ครับผม นะฮะอัดไป ครับมันจะไม่รั่วเลยเห็นไหม ครับเงียบกริบนะฮะ นะครับประมาณนี้แล้วก็ใส่ลูกยิงให้ดูนะฮะ ว่าทำงานปกติแรงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นะ แต่ดูรีบๆหน่อยนะครับพอดี นะครับจะฟังไปธุระนะฮะก็เลยรีบหน่อย ประมาณนี้ฮะครับก็โอเคนะฮะ ใส่ยิงได้นะครับผม นะครับยิงไปเลยนะฮะแรงมาก โอเคค้างสไลด์ฮะเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับผมโอเคนะครับไงสนใจก็จะส่งซ่อมอะไรก็ส่งมาที่ร้านบีกันที่เราได้นะครับเราก็พร้อมบริการทุกท่านครับเดี๋ยวจัดส่งให้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ